สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ คลิปนี้นะครับมาอยู่กับผมนะครับ ในคอกอนุบาลลูกไก่นะครับ ก็ วันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับ เรื่องราว การเลี้ยงลูกไก่ไข่นะครับ ก็ เลี้ยง ลูกเป็ดก็มีนะครับ ก็ลูกเป็ดประมาณ10 กว่าตัวนะครับ ประมาณนี้ ก็เป็นลูกเป็ด ไข่กากีแคมเบลนะครับ ก็จะมาอัปเดตนะครับ หลังจากที่ไม่ได้อัปเดตมาหลายวันแล้วนะครับ ก็ จะพา FC มาดูว่านะครับ การ ฟักลูกเป็ดลูกไก่ออกมาแล้ว มีวิธีการเลี้ยงยังไงนะครับ การอนุบาลยังไงเลี้ยงแบบไหนนะครับ ก็ มาดูความคืบหน้ากันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็นี้ลูกไก่ไข่นะครับ ลูกไก่ไข่ไฮบริดแล้วก็มีทั้งลูกไก่ ไข่โรดไอแลนด์นะครับ แล้วก็มีลูกเป็ดไข่นะครับ ลูกเป็ดไข่กากีแคมเบลนะครับ ก็อายุนะ3 สัปดาห์แล้วนะครับ3 สัปดาห์กว่าแล้วนะครับ ก็จะใกล้จะถึง1 เดือนแล้วนะครับ แต่ก็เป็น บางรุ่นนะครับ มันอยู่ในนี้มันมีอยู่3รุ่นนะครับ ก็มันจะห่างกัน ประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือว่า 2-3 วันประมาณนี้ ก็จะเอามาเลี้ยง ในคอกเดียวกันประมาณนี้ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ ไซส์ ตัวไม่เท่ากันเท่าไหร่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับก็เลย ดูแล้วมันจะ ตัวไม่เท่ากันนะครับก็ มันมีอยู่3รุ่นนะครับเนี่ย รุ่นที่4ก็อยู่ คอกโน้นนะครับรุ่นที่4ก็70กว่าตัวนะครับอยู่ตรงโน้นครับอันนั้นก็ชุดนั้นก็เป็นไก่ไข่ ลูกไก่ไข่ไฮบริดนะครับชุดนั้นนะครับก็ ผมก็ ขยายพันธุ์ ฟักเองนะครับประมาณนี้นะครับ ดื้อกำลังดื้อกำลังซนกินเก่งนะครับไก่ กินเก่งมากนะครับไก่ชุดนี้ นะครับ ก็อยู่ในจำนวนนี้ก็จะเป็น ก็3รุ่นนะครับ อายุ3สัปดาห์ 3สัปดาห์กว่าแล้วก็3สัปดาห์2สัปดาห์นะครับมาอยู่รวมกันอยู่ใน คอกเดียวกันนะครับเนื่องจาก ก็เอามารวมกันอยู่ในคอกเดียวกันนะครับแต่ล่าสุดนะครับ ก็ จะขยับขยายนะครับก็จะทำตรงนี้นะครับให้เป็นเล้า ให้เป็นคอกใหญ่รวมกันไปเลยนะครับประมาณสักบรรจุได้ประมาณสัก300 400ตัวนะครับแต่จริงๆแล้วนะมันถ้ามัน ตัว1เดือน2เดือนขึ้นไปแล้วมันจะอยู่ไม่ได้นะเพราะว่ามันจะแออัดนะครับ ต้องคัดตัวที่มันตัวใหญ่กว่าเพื่อนแล้วก็ออกไปนะไปเลี้ยงต่างหากนะครับ ก็ประมาณ1เดือนนะครับ1เดือนกว่าหรือ2เดือนก็จะย้ายออก ไปอยู่ในเล้านะครับ ก็มาอัปเดตให้กับ FC ความคืบหน้าต่างๆนะครับที่หลังจากที่ฟักลูกเป็ดลูกไก่ออกมาแล้วนะครับ ครบอายุนะครับ3สัปดาห์กว่าแล้วนะครับวิวัฒนาการ ลูกเป็ดลูกไก่ ตัวโตเท่าไหร่แล้วนะครับทำอะไรบ้างในแต่ละวันนะครับ ก็ คือ นะครับมันจะมีทั้งตัวผู้ตัวเมียนะครับตัวผู้ตัวเมีย แล้วก็มีทั้ง ลูกไก่ไข่ไฮบริดนะลูกไก่ไข่โรดไอแลนด์เลดนะครับก็จะอยู่รวมกันอยู่ในกลุ่มนี้นะครับแต่ส่วนมากก็จะเป็นลูกไก่ไข่ไฮบริดนะครับ ก็ผมทำการฟัก เองนะครับฟักเองนะครับ เพาะพันธุ์เองนะครับประมาณนี้นะครับก็จะ มีทั้งตัวผู้ตัวเมียอยู่รวมกันนะครับนี่ ตัวผู้ก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับก็ตัวสีขาวนะครับตัวสีขาวนั่นก็คือเป็นลูกไก่ไข่ไฮบริดนะครับ ตัวสีขาวก็บอกได้เลยก็คือตัวผู้นะครับตัวผู้ นะครับส่วนตัวลายขาวนั่นก็จะเป็น ตัวเมียประมาณนี้ครับ ส่วนนี้ก็คือ นะครับ ก็เป็นลูกไก่โรสนะครับไก่โรสนะ ประมาณนี้นะครับตัวแดงๆนะครับก็คือเป็นไก่โรสนะครับไก่โรส ไก่ไข่โรสไอแลนด์นะครับนี่ตัวแดงๆนะครับ ตัวแดง นะครับ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะเห็นลูกเป็ดนะครับ ลูกเป็ดไข่นะครับมันก็จะมีอยู่สองรุ่นเหมือนกันนะครับอันนี้ลูกเป็ดมันจะมีอยู่2รุ่นนะครับ2รุ่นนะครับนะรุ่นแรกมันก็จะ3 สัปดาห์แล้วนะครับ นะเห็นไหมนะครับมันก็จะตัวโตใหญ่มากนะครับ มันกินเก่งแล้วก็ตัว นะครับถ้าจะเปรียบเทียบเดียวกันก็รุ่นนี้นะครับรุ่นนี้รุ่นเดียวกันกับลูกเป็ดนะครับที่ฟักพร้อมกันนะครับ นะตัวโตเท่ากันเลยนะครับแต่ถ้าจะเปรียบเทียบก็คือเป็ดมันจะตัวโตกว่านะครับประมาณนี้นะครับ สูงกว่านะครับดูนะครับประมาณนี้นะกำลังดื้อกำลังซนนะครับแต่ละตัวนะ ประมาณนี้นะครับดู ก็คือนะครับ ในจำนวนนี้200นะ200ตัว200กว่าตัวนะก็คือ ไม่มีตายสักไม่มีตายนะครับไม่มีตาย มีตายตัวหนึ่งนะครับตัวหนึ่งก็เอามาครั้งแรกนะครับก็เอามาลงอนุบาลลงพื้นนะครับ ก็มีตายตัวหนึ่งนะครับแต่ณปัจจุบันนี้นะครับไม่มีตัวไหนตายนะครับทุกตัวแข็งแรงกินเก่งทุกตัวนะครับ นี่ก็อาหารหมดไปแล้วนะครับ ผมก็จะให้อีกรอบหนึ่งบ่าย 3 โมงนะครับ ตามจริงแล้วผมก็จะให้ตลอดทั้งวันนะครับ แต่ก็ วันนี้ก็ยังไม่ให้นะครับก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะครับผมยังไม่ให้นะครับ ก็จะ เอาให้ปกติมันเทเต็มรางนะครับเทเต็มรางไว้ ประมาณ2 ชั่วโมงไม่เหลือนะครับกินเก่งมากนะครับในจำนวนนี้มันเยอะนะครับ ถ้าจะให้อาหารมันนะครับตก3 วันต่อกระสอบนะครับ3 วันต่อกระสอบนะเฉพาะ ลูกไก่ไข่ ลูกไก่อยู่ในนี้ในคอกนี้นะครับ นี่นะครับในคอกนี้ นะครับ ก็จะเทอาหารเต็มรางเลยนะครับเนี่ยเราจะมีทั้งตัว เขี่ยออกนะครับก็อยู่เต็มพื้นก็ให้เขาเก็บตกไปก่อนนะครับประมาณนี้ นะครับดูลูกเป็ดนะครับมีแต่ตัว ใหญ่ๆนะครับมีลูกเป็ดไข่กากีแคมเบลนะครับมันก็ยังไม่รู้ว่าตัวไหนตัวผู้ตัวเมียนะครับต้องรอดู <laughs> นะครับผมก็ยังไม่ได้คัดเพศนะครับนะก็ยังไม่ได้คัดเพศ นะก็จะประมาณนี้นะครับมีแต่ตัวโตๆนะครับประมาณนี้ นี่ก็คือ ก็มาอัปเดตให้กับ FC นะครับ FC ดูว่า ผมได้ฟักลูกเป็ดลูกไก่ออกมาแล้วนะครับเลี้ยง แล้วมีอัตราการรอดเท่าไหร่นะครับ บอกว่าอัตราการรอด 99.9% นะครับ ในจำนวนที่ผมฟักออกมาเลี้ยงนะครับ มีตาย1ตัวนะครับในจำนวน ลูกเป็ดแล้วลูกไก่นะครับลูกเป็ดลูกไก่ในจำนวนนี้200กว่านะครับ ก็ตายไป1ตัวนะครับตายไป1ตัวนะ ก็อัตราการรอดสูงมากนะครับ ก็เป็นช่วงที่อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ ใน3 สัปดาห์ที่แล้วนะครับอากาศร้อน ลูกเป็ดลูกไก่ก็ แข็งแรงนะครับแต่ถ้าเราอนุบาลในช่วงหน้าหนาว นะครับหน้าหนาวมันจะอัตราการรอดก็จะประมาณอยู่ที่ 70% นะครับเพราะว่าอะไรนะครับ ลูกเป็ดลูกไก่มันต้อง ให้ความอบอุ่นเขานะครับอบอุ่นเขาทั้งคืนทั้งวันนะครับถ้าอากาศหนาวนะครับ อัตราการรอดมันก็จะค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็ประมาณ 70% นะครับอัตราการรอดนะครับนะผมก็เคยผ่านมาแล้วนะครับการอนุบาล ลูกเป็ดลูกไก่นะครับ เราต้องพยายามเรื่อง ไฟ ให้ความอบอุ่นในกลางคืนตอนกลางคืนนะครับน้ำ อย่าให้ขาดประมาณนี้น้ำอย่าให้ขาด นะครับก็พยายาม กลางคืนนะครับอย่าให้ลมโกกมากเท่าไหร่นะครับอย่าจริงๆแล้ว ถ้าผมเอา ตาข่าย สีเขียวนี่ขึ้นนะครับเอาขึ้นเพราะว่า นะครับผมก็ให้มันลมมันโกกเพราะว่าอากาศร้อนนะครับ เพราะว่าแล้วก็ ลูกเป็ดลูกไก่เขาก็ตัวโตแล้วนะครับก็เลย เอาผ้าเขียวนี้ขึ้นไปนะครับ ปกติผมก็จะเอาลงเหมือนฝั่งนี้นะครับทำเป็น2ชั้นนะครับพยายามให้ลมมันโกกเข้า น้อยที่สุดนะครับ น้อยที่สุด แต่ผมก็เอาขึ้นนะครับ เพราะว่าลูกเป็ดลูกไก่ตัวโตแล้วนะครับก็ อัตราการรอด 100% แล้วนะครับประมาณนี้นะ ก็มาดู เล้านี้นะครับ มาดูคอกอนุบาลนี้นะครับ มาดูคอกอนุบาลนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ผมเพิ่งเอาออกจากกรงนะครับ เพิ่งเอาออกจากกรง เมื่อวานนี้นะครับ ก็อยู่ ประมาณ70กว่าตัวนะครับมีตายไปแล้ว2ตัวนะครับ2ตัว ตายไปแล้ว2ตัวนะครับอัตราการรอดก็ประมาณนี้นะครับชุดนี้นะครับ ชุดนี้ก็อายุ สัปดาห์ หน่อยๆนะครับ ก็1 สัปดาห์นั่นแหละครับ อันนี้ก็คือลูกไก่ไข่นะครับลูกไก่ไข่ไฮบริดนะครับ ก็ จะมีทั้งตัวผู้ตัวเมียครึ่งต่อครึ่งเหมือนกันนะครับครึ่งต่อครึ่งประมาณนี้ นะครับครึ่งต่อครึ่งนะครับลูกไก่ไข่ประมาณนี้ ก็ล่าสุดอยู่ที่ บ้านก็อีกชุดหนึ่งก็ฟักออกมาแล้วนะครับ ประมาณ20กว่าตัวนะครับก็ น่าจะเอามารวมกับชุดนี้นะครับ นะก็ ทำวัคซีนก่อนนะครับถึงจะเอามาปล่อยลงพื้นนะครับนะก็ต้องทำวัคซีนก่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็โอเคนะครับก็ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็แค่มาอัปเดตให้กับ FC นะครับหลายท่านที่ติดตามผมอยู่นะครับว่าการฟักลูกเป็ดลูกไก่นะครับหรือการเพาะ ลูกเป็ดลูกไก่นะครับการขยายพันธุ์เองพึ่งพาแบบตนเองได้นะครับแบบก้าวกระโดดเหมือนผมนะครับ แค่เรามีพ่อแม่พันธุ์ที่ดี แล้วก็มีอุปกรณ์ที่ดีนะครับ ตู้ฟักที่ดีนะครับมาตรฐานนะครับแล้วก็ เราก็ต้องมีความรู้ พื้นฐานเล็กน้อยนะครับในเรื่องการที่เราจะฟักลูกเป็ดลูกไก่นะครับอันดับแรกนะครับก็ต้องมีความรู้พื้นฐานอย่างน้อยก็เคย อย่างน้อยก็ต้องเคยนะครับ เคยเลี้ยงหรือว่าเคยดูใน ทีวีหรือว่าในคลิปวิดีโอนะครับอันนี้ก็เป็นความรู้พื้นฐานได้นะครับ หรือเห็นข้างบ้าน เคยเลี้ยง ไก่พื้นเมืองประมาณนี้เลี้ยงปล่อยนะก็อันนี้ก็เป็นความรู้พื้นฐานเหมือนกัน นะครับก็เอามาปรับใช้ ในการเลี้ยงของเราได้นะครับประมาณนี้นะ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับ ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม